โอเค เรื่องออมไว้กำไรชีวิต บทที่2ป4เริ่ม
กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีเด็กผู้หญิงคนหนึ่งชื่ออ้อม อ้อมเก็บถุงสตางค์ไว้เยอะ จะได้มีเงินเยอะๆ แล้วออสก็ชูเศษสตางค์ขึ้นมา พี่อ้อม นี่ดีใจมากเลยใช่ไหม ถึงท่องกลอนลั่นบ้านเลย มีเศษสตางค์เยอะมากเลยนะ
พูดชัดๆสิลูก
ใช่ พี่ดีใจมากเลย เพราะว่าพี่ท่องกลอนลั่นบ้านได้แล้วพี่ก็มีเศษสตางค์ครบ500 บาทแล้วนะ หรอพี่อ้อม ใช่สิออสพี่ดีใจมากเลยนะ พี่คิดว่าพี่เอาไปซื้ออะไรสักอย่างแต่ยังไม่รู้เลยว่าจะซื้ออะไร ซึ่งเราจะมาเล่า ที่มาของการมีเงินเยอะๆของอ้อมและออส ซึ่งอ้อมก็บอกออสไปว่า บอกคำจดท้ายไปว่า บอกคำจดท้ายก่อนที่จะเล่านิทานไปว่า พี่เก็บเศษสตางค์ได้เยอะ แล้วน้องมาบอกว่ามันไม่มีคุณค่าแบบนี้ อย่ามาอิจฉาพี่ล่ะ ซึ่งนี่คือเรื่องราวของอ้อมในต่อไปนี้ ดูได้ทุกวัยค่ะ ซึ่งนี่คือเรื่องราวของอ้อม อ้อมนั้นได้ตั้งขวดโหลไว้ตรงชั้นของเธอ แล้วเธอก็บอกทุกคนในครอบครัวว่า ให้เก็บสตางค์ไว้ในนี้ถ้าเกิดใครไม่ต้องการเศษสตางค์อะไร ซึ่งคนในครอบครัวทุกคนก็บอกว่าโอเค และแม่ก็บอกลูกว่าได้ พ่อก็บอกลูกว่าได้ ออสก็บอกว่าได้ แล้วยายกับปู่ก็บอกว่าได้ และหลังจากนั้น นี่แล้วหลังจากนั้น พ่อแม่ยายปู่ก็ทยอยเอาเศษสตางค์ที่ไม่ชอบให้ และ อ้อมก็ดีใจมากเลย และอ้อมก็ บอกพ่อว่า พ่อ อะไรลูก พ่อ ถ้าหนูจะเอาเศษสตางค์ให้พ่อไปจ่ายค่าทางด่วนนะ โอเคลูกแต่พ่อก็ยังไม่รู้ว่ามันจะใช้ได้หรือเปล่า ใช้ได้อยู่แล้วในแต่ละครั้งที่พ่อขึ้นทางด่วนหรือกลับมาทางด่วนหนูจะนับให้พอดีกับค่าทางด่วนของพ่อซึ่งมันจะเริ่มต้นพรุ่งนี้นะ
ทำเสียงพ่อดิ เสียงใหญ่ๆเออเสียงใหญ่
โอเค โอเคลูก
เออ
โอเคพ่อหนูจะไปรับเศษสตางค์ให้พ่อแล้วนะ
พูดชัดๆสิ
โอเคลูก
เออ
ใส่เศษสตางค์ พ่อในเศษสตางค์มี อันนี้คือเศษสตางค์ด้วยนะ
พูดชัดๆสิ
มีเศษอันนี้คือเศษสตางค์ที่พอกับของพ่อ นี่ โอเค
พ่อเป็นไรอ่ะ
เดี๋ยว เอา ไปทำงานก่อนนะบ๊ายบาย
พ่อคอเป็นไรคะอ่า
บ๊ายบายพ่อ แล้วคุณย่าก็ น้องอ้อมก็ เอา เศษสตางค์ นี้นะก็จะสะสมไว้อยู่ไปเรื่อยๆจนมีเยอะๆเลย วันหนึ่ง
นี่ใครนี่
วันละ
พ่อป่ะ พ่อปะเนี่ยหรือใครคะ
อันนี้
เปลี่ยนคนแล้ว
เปลี่ยนคนเป็นอุปกรณ์
อ่าใครนี่
แล้วพ่อก็ไปทำงาน แล้ว วันนี้ อ้อมกับแม่ก็จะไปที่ ห้างสรรพสินค้า แม่หนูไปด้วยนะ
คือไม่ว่าพ่อหรือแม่ก็จะต้องใส่อันนั้นใช่ไหมหัวแดงไง ทำเสียงก็ได้
โอเค โอเค
แม่คอเป็นไรอ่ะเออ
ไปด้วยเลย
อ่ะต่อ
โอเคแม่ไปนะ
อืม
โอเคแม่ ซึ่งอ้อมก็ได้นำเศษสตางค์ไปซื้อเอาเศษสตางค์ไปซื้อของบางอย่างกับแม่
พูดชัดๆสิ
อันนี้ดีไหมนะ เอาอันนี้ดีไหมนะ
ใกล้จบอย่างคะเรื่องเนี่ย
เอาอันนี้ แล้วก็ซื้อของบางอย่างกับแม่
สรุปให้มันสั้นกว่านี้ได้ไหม
แล้วก็ ให้พนักงาน รับเงิน แล้ว หลังจากที่ พ่อกลับมาแล้วลูก นี่คือ ขอบคุณมากที่ให้เศษสตางค์มัน สำเร็จพ่อจะให้ธนบัตรแทนนะ นี่ลูก ขอบคุณค่ะพ่อ จะใส่ไว้ในนี้ ซึ่งพ่อกับแม่ ก็ได้ ให้ธนบัตรกับลูกเพื่อที่จะแลกกับเศษสตางค์แล้ว อ้อมก็นำ ธนบัตร ไปฝาก น้าอ้อมที่ธนาคาร นี่ค่ะน้าอ้อมธนบัตรกับเศษสตางค์หนูฝากไว้ที่ธนาคารนะคะ น้าอ้อมก็รับฝากให้ จนอ้อมมีเงินเยอะ แล้ว
ใกล้จบยังคะ นานจังอะ
พ่อก็บอกอ้อมว่า ถ้าเกิดลูกอยากจะใช้ เงินให้ซื้อของอ่ะควรใช้ของให้มีประโยชน์ โอเคไหม ซึ่ง
สรุปหน่อยแล้วอีก 2 นาที
ลูกต้องใช้ของให้มีประโยชน์นะ แล้วพ่อก็ ไปบอกแม่กับลูกออสเหมือนกันแล้วแม่กับออสก็บอกว่าใช่ ต้องใช้ของต้องซื้อของที่มีประโยชน์ แล้วหลังจากนั้น
สรุปเลยอะจบ
ออสกับ น้าก็ทำตัวลับๆล่อๆกับออสกับ อ้อมเหมือนเวลาเหมือนกับมีอะไรแปลกๆเหมือนกับเก็บความลับไว้จากพ่อกับแม่ แล้วพอทั้งคู่เดินไปนี่แล้วเวลาที่ น้าอ้อมคุยกับออสกับ อ้อมก็ คุยแล้วเวลาที่ พ่อกับแม่เดินไป ก็ เขาก็จะเปลี่ยนเรื่องเลย แล้ว แบบนั้นก็เป็นจนถึง วันปีใหม่ และ
โอ้ย
ก่อนวันปีใหม่เขาก็ไปกินงานเลี้ยงก็ ถือถุงข้าวมา เครื่องไก่กับผักในนี้แล้ว ออสก็ถืออันหนึ่งอ้อมก็ถืออันหนึ่ง แล้วก็มีไก่กับผักก็ถือ คนละ4 อัน2 อันเลยแล้ว แม่ก็บอกว่า พอลูกมันเยอะเกินไป เอามาแค่อันเดียวก็พอแล้ว พ่อก็เอาแค่อันเดียวนี่คือผักอันนี้คือไก่ แล้วแม่ก็ ปรุ
จบได้แล้วเหอะ
งใส่แล้วก็ใส่เกลือแล้วก็คนแล้วก็กินอร่อยอร่อย
อีก 1 นาที
แล้วก็ ตอนที่ไปงานเลี้ยงอ้อมก็แม่ก็ช่วยกันทำชุดแล้วก็ชุดก็ออกมาสวยๆแล้วทุกคนก็ชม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 แล้วหลังจากนั้น จนถึงวันปีใหม่เช้ารุ่งตู่ก็
เช้ารุ่งตู่
เช้า
<laughs> เช้ารุ่งตู่เช้ารุ่งขึ้น
รุ่งขึ้น
เช้าตรู่เช้ารุ่งตู่เพื่อ
เช้ารุ่งขึ้น เช้ารุ่งขึ้น ออสกับอ้อม ก็ถือของขวัญมาให้ พ่อกับแม่ยกกันหนักๆคนละสองคนละหนึ่งอัน
เร็วลูก
อ้อมก็เดินมาวิ่งมา ออสก็เดินมาวิ่งมา
ถ้าหนูเล่ายาวคนจะไม่อยากดูแล้วนะ
แล้วก็พ่อแม่ก็บอกว่าอะไรนะลูกแล้วก็พ่อก็ทำหน้างง
ดูไม่รู้เรื่องละ สรุปเรื่องให้มันสนุกกว่านี้
แล้วออสกับอ้อมก็บอกว่าของขวัญปีใหม่ เป็นของที่มีประโยชน์ด้วยแล้วออสกับแม่ พ่อกับแม่ก็ ดีใจมากแต่พ่อก็ทำหน้างงแล้ว อ้อมก็ ขอบคุณพ่อกับแม่ ที่ดูแลมาแล้ว ก็ดีใจกันทั้งครอบครัว
อืม
จบแล้วค่ะขอบคุณค่ะ
โอเค